ขอโทษครับ ขอคุยด้วยหน่อย สวัสดีครับ <laughs> มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย เอ้า ขายก่อนไง
ขายได้พอแล้ว
สุรินทร์
เดี๋ยวให้อ้ายแล้วว่า
สุรินทร์นี่ สุรินทร์นี่ใช่น้องนุ่นดั้มซิ่งหรือเปล่า อ๋อ คนดัง คนดังพี่น้อง เดี๋ยว มาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรก
เออ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงปกคลิปเลยนะ
พ่อก็ไม่เคยมา
โอ้ พ่อไม่เคยมา เมื่อก่อนก็ไปถ่ายบ่อยอยู่ อ้าว
เพราะว่าหนูอะไปหาซื้อที่ตลาดบ้านรามอะ ไม่ได้สักตัวเลย ก็เมื่อวานไปตลาดสังขะก็ไม่ได้สักตัว ก็เลยลองมาตลาดนี้ดู ว่าจะได้กลับไปหรือเปล่า
ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้เลย
เออ ยังไม่ได้เลยพี่ โอ้ พี่น้อง ผมมากับพ่อ อยู่ที่บ้านขุนกี่ตัว
คะ
อยู่ที่บ้านขุนเยอะไหม เลี้ยงเยอะไหม
ตอนนี้มีประมาณ
ไปอยู่แต่ละ
50 หนูซื้อแบบไหนขุน
ซื้อเป็นวัวตัวเมียวัวโครง
วัวโครง อ๋อ หมื่นใช่ไหม หมื่นต้นๆ ใช่ไหม อ๋อ ครับ
จะเอาตัวเมีย
อ๋อ เหลือ ตัวนี้เป็นตัวเมียละ ขุนตัวเมียละ ขุนระยะสั้น 4 เดือน 3 เดือน ได้ทำหมันหรือเปล่า ฝังหูหรือเปล่า โอ้ พี่น้องนะ น้องเป็นคนดัง <laughs> จากเมืองสุรินทร์ นึกว่าอยู่บุรีรัมย์ สุรินทร์ใช่ไหม อยู่ปราสาทบ่
ใช่
โอ้ อยู่ปราสาท อาชีพจริงๆ นี่เราขับดั้มเลยใช่ไหม วัวนี่เป็นเสริมใช่ไหม
ขับดั้ม แต่ถ้าเป็นอาชีพซื้อวัวจะเป็นของพ่อกับพี่ชาย
โอ้ ระวังวัว โอ้ ถ้าน้องเขาจะพูดเสียงเบาเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้น้าถามก่อน ถ้าเกิดอาชีพเลี้ยงวัวนี่เป็นพ่อกับ
พี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายคนที่สอง
พี่ชายคนที่สอง
แต่หนูไม่เคยมาตลาดนี้เลยนะ
เออ ส่วนมากเห็นในโซเชียล เห็นจะเห็นสีขอเนาะ บ้านราม เออ บ้านรามกับสังขะนะ เออ น้องนุ่นดั้มซิ่งพี่น้อง ขุนวัว มีตัวเมีย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาพูดคุยด้วย ที่เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรก
เออ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงปกคลิปเลยนะ
พ่อก็ไม่เคยมา
โอ้ พ่อไม่เคยมา เมื่อก่อนก็ไปถ่ายบ่อยอยู่ อ้าว
เพราะว่าหนูอะไปหาซื้อที่ตลาดบ้านรามอะ ไม่ได้สักตัวเลย ก็เมื่อวานไปตลาดสังขะก็ไม่ได้สักตัว ก็เลยลองมาตลาดนี้ดู ว่าจะได้กลับไปหรือเปล่า
ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้เลย
เออ ยังไม่ได้เลยพี่ โอ้ พี่น้อง น้องยังเอิ้นพี่อยู่เลย <laughs> โอ้ นี่พี่ชายคนที่สองกับพ่อแม่นะครับ ขุนวัวนะครับนะ อัธยาศัยดี คุยดีนะสิ
พ่อแกซื้อตามบ้านขาย ถ้าเป็นปกตินะ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าพ่อผ่าตัดตามาแล้วพ่อขี่มอเตอร์ไซค์หาซื้อไม่ได้ ก็เลยซื้อวัวไปลงคอกขุนเอาไว้
ครับ
เวลาเอาไว้แบบว่าพ่อค้าเขาหาซื้ออะไรเงี้ย ให้เขาไปซื้ออยู่คอก
อ๋อ เป็นแค่ว่าน้องคนมีทุนนะครับ ใจรักด้วยนะครับ มันก็ซื้อในบ้านไป มาให้พ่อค้าไป ขายทำกำไรต่อนะครับ ประมาณนั้น เพิ่นเฮ็ดงัว ทำมาหลายปีแล้วบ่พ่อนี่ ตั้งแต่เล็กเด็ก
20 กว่าปีได้
โอ้ 20 กว่า สงสัยช่วงมีครอบครัว
นานแล้ว หนูโตมาก็
หนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
23
โอ้ ยังเด็กอยู่ 23 นะ แต่ดูเป็นผู้ใหญ่นะ ดูทรงแล้วเหมือนคนอายุน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ยังเด็กอยู่
เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่าเราคลุกคลีกับพวกทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละ เราก็เลยอาจจะดูโตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อายุน้อยๆ เอง ครับ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง บ่ฮู้จะสิถามหยังเพิ่น พอดีผมก็บ่ได้ทำการบ้านมา บ่ฮู้ เห็นในโซเชียลตลอดล่ะครับ แต่บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิมานี่ แต่ในใจเนี่ยคิดอยู่สักวันน้องต้องมาส้มป่อยน้อย เพราะว่ามันไม่ไกลมากเลย
ถ้าเป็นพี่ชาย พี่ชายเขาเคยมา
อ๋อ
อันนี้ก็จากบ้านมาประมาณ 140 กิโล อันนี้ก็คือถ้าซื้อได้ก็ขนกลับเลย เพราะว่าเราเอารถหกล้อมา
พี่น้องประมาณนี้ แต่น้องคุยดี อัธยาศัยดีนะครับ เห็นครั้งแรกผมก็คุ้นๆ แล้ว เพราะว่าเคยเห็นผ่านโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยังบ่ได้ราคานะครับ ไป นี่เจอพ่อค้ามาเลเซียพอดี พี่ เอาสวัสดีก่อน ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
วันนี้ได้ 30 กว่าตัว
โอ้ ได้เยอะอยู่นี่นะ
ได้มาขายได้แล้ว ตัวผู้เริ่มซื้อได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะบอกเขา เดี๋ยวผมจะบอกเขา ผู้หมื่นต้นๆ เนาะ เป็นงัวไทย
ประมาณ 13,000 ลงประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ออเดอร์ก็แต่ละนัด ส้มป่อยนี่ก็ประมาณ 70-80 อยู่เนาะ คู่เมื่อวานนะ ยังขาดอยู่ 50 ตัวเลยพี่น้องเด้อ ได้แค่ 30 นะครับ ต้องการ 80 นะ
เนี่ยวันนี้ออกแล้ว เดี๋ยว
โอ้ จะออกแล้ว ไป ไปนะ ไปพี่น้อง ขอบคุณมาก รบกวนเวลา ไปต่อ
พี่น้องให้เบิ่งนะครับ คลิปแรกครับ สาวนุ่นดั้มซิ่ง น้องคุยดี อัธยาศัยดีนะครับนะ เดินทางมาจากอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง 140 กิโลนะครับนะ น้องมันบอก แน่ น้องก็สิจับเบิ่งเข็มไมล์มาล่ะครับ นะครับ 140 กิโลประมาณนั้นล่ะพี่น้อง มาฮอดส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะนะครับ ที่นายฮ้อยบ่ได้วัวโครงเข้ามา เพราะว่างัวโครงนี่สองนัดสามนัดหลังนี่ขายดีนะครับ เพราะว่าคนซื้อเขาคุ้นนะครับนะ ผมก็ได้ข่าวมาก่อนหน้านั้นแหละครับ ในไอ้หอยเคยบอกนะครับ ไอ้หอยรถหกล้อนะครับ นายฮ้อยอุบล หลายๆ คนรู้จักดีไอ้หอยนะครับ บอกแล้วว่างัวโครงนะครับ คน เขาต้องการนะครับนะ ซื้อเยอะ เพราะเขาขุนนะครับ งัวให้อ้วน น้องก็บอกว่าตลาดสังขะก็ไม่ได้สักตัวนะครับ ตลาดบ้านรามก็ไม่ได้สักตัวนะครับ นี่ และนี่ก็เดินทางมา 140 กิโล ขณะที่ผมถ่ายทำก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องนะ มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะพี่น้อง ถ้ามีนะครับ งัวโครงก็เอาเข้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องติดตามผม ผมมั่นใจว่ามีนะครับ สุรินทร์นะครับ แถวอำเภอสังขะ นายฮ้อยแถวอำเภอสังขะนะครับ มีงัวโครงก็เอาเข้ามาได้นะครับ แม่นมีคนซื้อแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้คนซื้อขุนนะครับ นะ แม้กระทั่งงัวไทยผู้นะครับ หมื่นกว่า ไม่เกิน 13,000 นี่ เอาเข้าเลยนะครับ วันพฤหัสนะครับ ตลาดสังขะ จำบ่ผิดนะครับ วันอังคารบ้านรามพี่น้อง บ้านราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เอาเข้าได้เลยนะ ส่วนวันพฤหัสวันศุกร์ก็เอาเข้ามาส้มป่อยน้อยนะครับ แม้กระทั่งวันเสาร์นะครับ เอาเข้าแยกกันชั่งนะครับ เนี่ย งัวผู้ไม่เกิน 13,000 เป็นงัวไทยนะครับ เอาเข้าได้เลยพี่น้อง แม้กระทั่งวารินนะครับ เอาเข้าได้เลยนะครับ งัวโครง งัวไทยผู้ไม่เกิน 13,000 เนี่ย มีคนซื้อแน่นอนนะครับ นะ ต้องประชาสัมพันธ์เนี่ย เพราะว่าเดินทางมาไกลครับ 1,000 กว่ากิโลนะครับ มาเลเซียนะครับ เพิ่นอาจจะอยู่แถวเพชรแถวใต้นี่แหละครับพี่น้อง แต่พูดถึงว่าเวลาขนส่งก็ต้องมีค่าเดินทางนะครับ เวลามาจั่งซี้ก็มีค่าเดินทางนะครับ ก็อยากให้เพิ่นได้งัวนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ